มุมในแพทย์แผนไทยค่ะ เรามีการดูแลอย่างไรบ้างคะในในกลุ่มที่มีภาวะช่วยเหลือตัวเองได้น้อยหรือติดเตียงค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ในเคสที่เอ่อมีโอกาสได้ดูแลนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ที่มีอาการอ่ากล้ามเนื้อเกร็งแล้วก็ตึงแล้วหลังจากแบบที่อ่าผู้ผู้ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลได้ไม่ค่อยดีเท่าเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ของแผนไทยอ่ะจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็การยืดเอ่อในส่วนที่แบบมีอาการตึงเกร็งเงี้ยค่ะ ในส่วนข้อติดหรือว่าก็อ่าปรับระบบเลือดข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ระบบไหลเวียนโฟลว์ขึ้นด้วยค่ะ
เราทราบว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยใช้องค์ความรู้ในเรื่องของธาตุทั้งสี่ค่ะลองอาให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทราบนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะอ่าถ้าถ้าทั้งสี่ของแผนไทยที่เวลาใช้รักษานะคะ ณ ตอนนี้ที่ที่มีโอกาสได้รักษาก็คือ หนึ่งที่ที่เราใช้ก็คือจะเป็นการอ่า ปรับในส่วนของเรื่องอาหารเนาะ อันเนี้ยจะเป็นหลักๆเลย เพราะว่า คนคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ปกติจะมีดินน้ำลมไฟในการที่แบบเป็นองค์ประกอบอย่างนี้เนาะ แล้วจริงๆในสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ องค์ประกอบเรื่องการกินเอ่ย การเป็นอยู่เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอาการของโรคต่างๆด้วยเงี้ยค่ะ แผนไทยก็เลยมีการเอาการปรับของธาตุทั้งสี่อย่างเงี้ยค่ะ มา ดูแลในส่วนของตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะทีนี้ถัดไปนะคะหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งของเรานะคะมีข้อสงสัยค่ะหลายๆคนบอกว่าก็ตอนนี้ยังอยู่ในภาวะที่ติดเตียงแล้วนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แล้วการกายภาพยังจำเป็นจะต้องทำหรือเปล่าค่ะอาม่าว่าต้องทำไหมคะกายภาพติดเตียงไปแล้วค่ะ ยังต้องทำนะคะค่ะขอความรู้นะคะจากคุณเทวนิดนึงค่ะว่าในในมุมของนักกายภาพบำบัดค่ะดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างไรคะ
ก็ในส่วนของกายภาพบำบัดนะครับ ชื่อก็บอกว่าเป็นกายเนาะเราจะเน้นเรื่องของร่างกายการเคลื่อนไหวนะครับโดยผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยมักจะพบปัญหาก็คือเรื่องของแผลกดทับนะครับแล้วก็การไม่เคลื่อนไหวนานๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของกล้ามเนื้อแขนขาลีบลงแฟบลงนะครับแล้วก็ข้อต่อติด อ่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของปอดได้ระบบหายใจนะครับอย่างที่คุณหมอได้บอกไปว่ามีเรื่องของปอดติดเชื้อทางกายภาพนะครับเราก็จะมาดูแลเรื่องปัญหาเหล่านี้นะครับอย่างแรกเลยเรื่องของแผลกดทับเนี่ยเราก็จะมาดูแลให้ผู้ป่วยมีการปรับเปลี่ยนท่าพลิกตะแคงอะไรอย่างเงี้ยครับให้คำแนะนำกับผู้ดูแลได้ในการดูแลตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็การฟื้นฟูเรื่องของมวลของกล้ามเนื้อพาผู้ป่วยเคลื่อนไหวออกกำลังกายการขยับข้อต่อให้ผู้ป่วยยืดดัดดึงนะครับแล้วก็มีการฝึกการหายใจของผู้ป่วยด้วยด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญหากมีภาวะ ติดเตียงนานๆเนี่ยอาจมีภาวะปอดติดเชื้อได้มีเสมหะ คั่งอยู่ในปอดกายภาพก็จะเข้ามามีบทบาทเรื่องของการเคาะปอดระบายเสมหะนะครับอ่าแล้วก็ ประมาณแล้วก็เรื่องของกระเพาะอาจจะมีเรื่องของระบบอาหารนะครับ ระบบทางเดินอาหารที่ถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวการกลืนนะครับแล้วก็ระบบขับถ่ายที่จะส่งผลได้กายภาพก็จะมามีส่วนเรื่องของการฝึกการนวดนะครับหรือว่าการนวดกระตุ้นท้องให้มีระบายระบายเรื่องของอุจจาระอะไรได้ดีขึ้นนะครับ
ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะกายภาพบำบัดไม่ได้ดูเพียงกล้ามเนื้อนะคะไม่ใช่ว่าที่เราเห็นว่ายืนเดินนั่งเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังจะต้องดูไม่ว่าเรื่องของการระบายเสมหะต่างๆไม่ให้ค้างค้างไม่ให้ข้อติดนะคะรวมทั้งป้องกันการเกิดแผลกดทับและก็กระตุ้นอวัยวะต่างๆในการที่เช่นแม้กระทั่งย่อยอาหารแล้วก็การหายใจนะคะในมุมของพยาบาลนะคะเราจะต้องดูองค์รวมมากๆเช่นกันนะคะเราเป็นวิชาชีพที่อยู่ติดกับคนไข้ที่สุดดังนั้นเนี่ยความสุขสบายนะคะแล้วก็การลดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะโดยเป้าหมายที่ จะได้ ปรึกษากับทางสหวิชาชีพมาดูแลองค์รวมได้ค่ะนะคะถัดไปนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เราจะมาขอความรู้นะคะจากสหวิชาชีพค่ะว่าถ้ามีผู้ป่วยสโตรกนะคะหรือว่าเราเรียกว่าเส้นเลือดสมองไม่ว่าตีบหรือแตกนะคะที่ต้องการการฟื้นฟูนะคะเป้าหมายคืออยากหายค่ะนะคะอยากหายเพราะว่าผู้ป่วยสโตรกมีโอกาสหายสูงมากถ้าได้รับการฟื้นฟูและดูแลที่ดีวันนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้รับข้อมูลต่างๆจากสหวิชาชีพว่าถ้าคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักเป็นสโตรกตอนนี้เยอะมากเลยนะคะรอบตัวเยอะมากปีที่แล้วปีเดียวแสนกว่าคนรายใหม่ค่ะตีบแตกแล้วก็เส้นเลือดอุดตันค่ะนะคะแล้วที่น่ากลัวมากอายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะไม่ใช่ผู้สูงอายุเท่านั้นที่เป็นนะคะแล้วถ้าเกิดโชคร้ายเป็นแล้วนะคะทำยังไงจะดูแลอย่างไรแล้วทำยังไงถึงจะหายได้เร็วขึ้นนะคะโดยขอความรู้จากคุณหมอค่ะ
อ๋อครับ สวัสดีครับ ก็ในหัวข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อาจจะต้องแนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองก่อนนะครับ ก็จะมีได้สองแบบก็คือเรื่องโรคหลอดเลือดสมองตีบ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับ ทั้งสองโรคเนี่ยหลักๆ แล้วเกิดจากโรคประจำตัวที่ไม่คุมไม่ค่อยได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นโรคความดันเบาหวานไขมันเนาะ โดยเฉพาะเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของหลอดเลือดและทำให้ตีบ หรือว่าอาจจะทำให้แตกได้เนื่องจากความดันที่สูงเกินไปนะครับ ก็อันนี้เนี่ยโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เรารู้จักกันว่าสโตรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบตีบหรือแตกเนี่ยโอกาสสามารถจะเกิดได้ในคนตอนนี้คือทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าคือส่วนใหญ่มันเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเอง เรามีความเสี่ยง สร้างความเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ ทำให้เกิดหลอดเลือดสมองหลักๆเลยก็คือเรื่องของหลอดเลือดแข็งตัวเนาะอาจจะเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่นการรับประทานอาหารพวกที่มีไขมันสูงเนาะการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือคนที่มีโรคประจำตัวแล้วไม่สามารถที่จะกินยาได้สม่ำเสมออันเนี้ยก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ในทุกเพศทุกวัยนะครับ อาการหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่อนแรงแขนขาไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งขอเน้นนะครับว่า อาการของโรคสโตรกเนี่ยจะเป็นครึ่งซีกเนาะถ้าเป็นแบบ แขนทั้งสองข้างหรือว่าขาทั้งสองข้างอันเนี้ยอาจจะเป็นอาการของทางระบบประสาทไขสันหลังหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบประสาทสมองส่วนกลางก็คือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยส่วนใหญ่อาการจะเป็นครึ่งซีกซ้ายซีกขวาทั้งแขนทั้งขาข้างใดข้างหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะมีอาการชาหรือว่าหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว ลิ้นเบี้ยว หรือว่าลิ้นแข็งร่วมด้วยเนาะก็ยังไงก็อาจจะแนะนำให้สังเกตคนในครอบครัวว่าถ้าเริ่มมีอาการพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องไปตรวจเช็คเรื่องของโรคประจำตัว แล้วก็อาจจะต้องไปหาคุณหมออย่างเร่งด่วนนะครับ คือโรคนี้เนี่ยทางการแพทย์ตอนนี้ ก็คือสามารถที่จะฟื้นตัวได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับ อาจจะบางคนที่ สามารถที่จะเข้าสู่การรักษาได้เร็วภายใน สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ก็คือสามารถเดินกินข้าวช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำแต่งตัวได้เนาะทางการแพทย์ตรงนี้เรียกว่าเอ่อ daily เอ่อ Activity Daily Index เนาะคือเป็นหรือเรียกว่า เอ ดี แอล อันนี้จะคะแนนเต็ม ยี่สิบ ในกรณีของคนไข้ที่เริ่มเป็นสโตรกเนี่ยอาจจะมีตัว เอ ดี แอล ที่น้อยกว่า สิบสอง คือประเมินแล้วการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยค่อนข้างยาก อาจจะไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้ การอึการฉี่ได้ ไม่สามารถตักข้าวใส่เสื้อผ้ากินเองได้อะไรเงี้ยเนาะแต่หลังจากที่ฟื้นฟูในระยะเวลาที่เรียกว่า golden period ภายใน สามถึงหก เดือนเนี่ยบางคนสามารถพัฒนา เอ ดี แอล ขึ้นมาได้ถึง ยี่สิบ เต็มเลยเนาะเนื่องจากว่าในช่วงระยะเวลา สามถึงหก เดือนนี้เนี่ยไอเซลล์ประสาทส่วนที่เราเสียไปจากการขาดเลือดเนี่ยมันยังสามารถที่จะ recovery ได้เนาะทางการแพทย์ในสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าสมองส่วนที่ตายแล้วจากการที่ขาดออกซิเจนจากการขาดเลือดเนี่ยไม่สามารถที่จะ recovery ได้ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยจากผลงานวิจัยหรือ journal ทางการแพทย์ในหลาย ๆ มหาวิทยาลัย ก็มีการยืนยันว่าเซลล์สมองเนี่ยสามารถที่จะสามารถสร้างใหม่ได้เนาะแล้วก็สามารถถูกกระตุ้นให้แบ่งเซลล์ต่อได้ถ้าเรามีการฝึกหรือฟื้นฟูในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็อย่างที่หมอพูดเป็น keyword ตลอดเลยก็คือในช่วง สามถึงหก เดือนแรกเนาะ ในกรณีของคนไข้ที่เป็น stroke ในช่วงแรก หรือว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยยังไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยครับถ้าเราสามารถไปทันในเวลา สี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะมีอาการหนักเนี่ยบางคนสามารถที่จะไป ละลายลิ่มเลือดที่อุดตันได้เนาะแต่ว่าถ้าไม่สามารถที่จะไปทันภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยการรักษาหลังจากนั้นก็คือเป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดจากภาวะหลอดเลือดสมองในระยะแรกเบื้องต้นก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการสำลักอาหารเนื่องจากว่า คนไข้จะมีปัญหาเรื่องการกลืนลำบากเนาะเนื่องจากสมองเนี่ยจะ หยุดคำสั่งในการที่จะให้เรากลืนได้ปกติเนาะเราอาจจะมีคนไข้อาจจะมีการสำลักอาหารตรงนี้เนี่ยในเบื้องต้นทางโรงพยาบาลอาจจะแนะนำการใส่สายสวนทางจมูกเพื่อให้อาหารป้องกันการสำลักลงปอดก่อนนะครับหลังจากรักษา อาการภาวะแทรกซ้อนที่โรงพยาบาลได้จนอาการเริ่ม เริ่มคงตัวเนี่ยแต่หมอไม่ได้บอกว่าหายเนาะในช่วงประมาณหนึ่งถึงเจ็ดวันแรกเนี่ยอาการคนไข้ก็ยังคงมีอ่อนแรงอยู่เนาะคะแนน ภาวะอ่อนแรงเนี่ยถ้าคนที่แข็งแรงเนี่ยจะเต็มห้าคะแนนเนาะบางคนอาจจะมีอ่อนแรง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่ความรุนแรงของเส้นเลือดที่อุดตันเลยเนาะถ้าเส้นเลือดที่อุดตันเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยบางคนอาจจะได้ศูนย์คะแนนเลยในในกล้ามเนื้อแขนขาอะไรเงี้ยแต่บางคนที่เจอเส้นเลือดที่มันเป็นเส้นเล็กอาจจะมีการอ่อนแรงระดับสามหรือระดับสี่ซึ่งสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนที่ระดับศูนย์อย่างเงี้ยครับซึ่งอย่างที่บอกก็คือหลังจากออกโรงพยาบาลในช่วงแรกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะแนะนำให้เริ่มการฝึกทำฟื้นฟูกายภาพบำบัดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพของแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าอาจจะทำการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกร่วมด้วยตอนนี้เนี่ยคือโดยส่วนตัวของหมอเนี่ยก็ไปเทรนเรื่องของแพทย์แผนจีนมาด้วยเนาะก็ได้รับ การอบรมว่า การฝังเข็มของแพทย์แผนจีนเดี๋ยวจะให้น้องแผนจีนลงรายละเอียดต่อไปนะครับสามารถที่จะกระตุ้น เซลล์ประสาทเซลล์กล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อแขนขาเนี่ยให้กลับมา recovery ได้ภายใน สามถึงหก เดือนเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นถ้าเรามีเวลาที่จะพาคนไข้มารับการรักษาต่อเนื่องเนาะ แล้วก็หลังจากที่รักษาไปได้ประมาณสัก สามถึงหก เดือนแล้วเนี่ย ถ้าคนไข้มีการดูแลเรื่องของการคุมโรคประจำตัวดีๆคุมอาหารดีๆป้องกันภาวะปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการเป็นโรคหลอดเลือดสมองอีกในอนาคตเนี่ย คนไข้คือหมอเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์ของหมอเนี่ยคนไข้เกือบร้อยละเก้าสิบสามารถฟื้นตัวได้ประมาณ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือสามารถกลับมาช่วยเหลือตัวเองโดยการกินข้าวเองได้เนาะสามารถที่จะเดินด้วย walker หรือสามารถที่จะ ใส่เสื้อผ้าเองได้แปรงฟันเข้าห้องน้ำเองได้กั้นอึกั้นฉี่ได้เนาะแต่ว่าการที่จะเดินเหินออกกำลังกายแข็งแรงเหมือนคนทั่วไปอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอาจจะเป็นปีหรือ สองถึงสาม ปีเนาะแต่ในช่วง สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะเป็นเวลาทองในการที่จะฟื้นตัวของเซลล์เซลล์สมองเนาะก็อยากจะให้เอ่อ พ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้าทุกคนนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้เนาะหรือว่าคนที่บ้านมีอาการแบบนี้เนี่ยอยากให้รีบพาไปรักษา แล้วก็อยากให้แนะนำให้มาติดตามการรักษาด้วยการฟื้นฟูต่อเนื่องเนาะเป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือน ก็จะทำให้เห็นผลกับการรักษาที่ดีมากขึ้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวหมอขอส่งต่อให้ทางสาวิชาชีพอาจจะพูดต่อในเรื่องของการบำบัดฟื้นฟูในรายละเอียดต่อไปนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาขอความรู้จากหมอปิ๊งค่ะ ว่าในมุมของแพทย์จีนนะคะ เราจะส่งเสริมให้ผู้ป่วยสโตรกเนี่ยหายเร็วขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของแพทย์แผนจีนในการรักษาโรคสโตรกนะคะก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามีอาการปุ๊บมารักษาเร็วยิ่งรักษาเร็วเท่าไหร่ยิ่งฟื้นฟูตัวเองได้เร็วและมีโอกาสที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วค่ะในส่วนของแพทย์แผนจีนถ้าเกิดว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเราเรียกว่า ischemic stroke ใช่ไหมคะสามารถเข้ามารับแบบพอแบบว่าไปโรงพยาบาลฉีดยาเสร็จปุ๊บเราสามารถแบบออกมาเพื่อมาฝังเข็มได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะอ่าก็คือว่าการฝังเข็มของแพทย์แผนจีนนะคะอ่า จะมีจุดอ่าที่แบบว่าสองข้างของ spinal cord ของเราเนี่ยค่ะมันจะเป็นปมประสาทเนาะถ้าเกิดว่าเราฝังเข็มที่จุดฝังเข็มเนี่ยค่ะมันจะไปส่งเลือดเนี่ยผลักผลักเลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองได้อย่างรวดเร็วอ่ามันจะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของแบบว่าการที่แบบ หลอดเซลล์สมองเนาะที่แบบขาดเลือดไปเลี้ยงแต่ยังไม่ตายเนี่ยได้รับการแบบ recovery แล้วไม่ได้เป็นเนื้อสมองตายอ่าผู้ป่วยจึงรอดพ้นจากอาการแบบว่าอัมพฤกษ์อัมพาตอ่าอาการแบบบกพร่องต่างๆเนาะอ่าในส่วนของแพทย์แผนจีนนะคะถ้าเกิดว่าได้รับการฝังเข็มภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยจะดีมากอ่าระยะถัดไปก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อ่าอีกระยะหนึ่งเขาเรียกว่าระยะฟื้นฟูก็คือ สามถึงหก เดือนค่ะอ่าระยะเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่า มารับการรักษาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เหมือนเดิมอ่าและระยะท้ายก็คือหลังจาก หก เดือนเป็นต้นไปค่ะอ่าระยะเนี้ยเราถือว่าผู้ป่วยเนี่ยจะคงมีความบกพร่องบางประการอยู่ อ่าอันเนี้ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาเนี่ยค่อนข้างนานหน่อยแล้วค่อนข้างค่อนข้างถี่หน่อยถึงจะกลับไปแบบ recovery กลับไปแบบใช้ชีวิตได้ ค่ะใช่
ได้ค่ะนะคะ การฟื้นฟูที่ดีที่สุดคือทำให้เร็ว เริ่มทำให้เร็วที่สุดเมื่อร่างกายเราพร้อมเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ป่วยหายเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักของการรักษานะคะ ในส่วนที่หมอปิงพูดก็คือว่าการให้การรักษาเพื่อที่จะเพิ่มระบบไหลเวียนนะคะ เข้าไปที่เลี้ยงสมองให้มากขึ้นนะคะ การหายของโรคก็จะเร็วขึ้นนะคะ ในมุมของหมอด้าล่ะคะ แผนไทยมาช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ทางตัวได้เองนะคะได้มีโอกาสดูแลผู้ป่วยที่เป็นสโตรกอย่างเงี้ยมาระยะเวลาประมาณปีกว่าได้แล้วค่ะณตอนนี้ที่ทางเราดูแลนะคะจะเป็นในส่วนของการปรับระบบเลือดเนาะกระตุ้นระบบเลือดแล้วก็กระตุ้นระบบประสาทด้วยค่ะในของทางด้านที่ได้ใช้เองก็จะเป็นการกดจุดแล้วเป็นกระตุ้นณตอนนี้ที่ได้ทำเคสหลายๆเคสที่แบบเห็นผลไวก็จะเป็นกระตุ้นในส่วนของแขนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำมาอันนี้ระยะเวลาหลายๆเคสเนาะที่เราได้เจอมาอย่างเงี้ยค่ะไวที่สุดที่คนไข้สามารถเริ่มขยับมือได้ขยับนิ้วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณสักสองวีคอันนี้ก็เริ่มเริ่มมีโอกาสแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูที่อาการของคนไข้ด้วยนะคะว่า คนนี้มีอาการมากหรือน้อยแล้วก็กระตุ้นระบบประสาทแล้วติดกับเรามากขนาดไหนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะเสริมเสริมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝังเข็มนะคะเรื่องนวดกดจุดของแผนไทยนะคะหลากหลายเลยแล้วในมุมกายภาพบำบัดล่ะคะจะทำยังไงให้ผู้ป่วยสโตรกหายเร็วขึ้นค่ะ
ครับในมุมมองของกายภาพก็คือเป้าหมายของการทำกายภาพบำบัดคือเราต้องการให้ผู้ป่วยนะครับมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถมีคุณภาพชีวิตในการที่ดีขึ้นนะครับโดย หลักของการฟื้นฟูของกายภาพเราจะเริ่มที่การฟื้นฟูการเคลื่อนไหวโดยนักกายภาพก็จะมีการวางโปรแกรมการฟื้นฟูนะครับที่เหมาะสมในแต่ละ ผู้ป่วย นะครับซึ่งในโปรแกรมการฟื้นฟูเนี่ยจะมีไล่ตั้งแต่การจากนอนเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงครับการเคลื่อนไหว ข้อต่อต่างๆการฟื้นฟูกำลังของกล้ามเนื้อเพื่อที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้เช่นนอนขึ้นมาลุกนั่งนะครับนั่งขึ้นไปยืนแล้วก็เดินนะครับทั้งนี้เราก็จะมีการฟื้นฟูเรื่องของ การทรงตัวนะครับหากยืนขึ้นมาแล้วเดินแล้วนะครับแต่ว่ายังทรงตัวไม่ได้ผู้ป่วยก็จะมีภาวะที่เสี่ยงล้มดังนั้นกายภาพก็จะเข้ามาเรื่องของ ฟื้นฟูให้ผู้ป่วยสามารถเดินได้มั่นคงทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับลดอาการเสี่ยงล้มหากยังมีปัญหาตรงนี้เราก็จะมีการสอนในการใช้ตัวของ gait aid นะครับหรือเครื่องช่วยพยุงเดินต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าหรือว่า walker ต่างๆในผู้ป่วยที่จำเป็นจริงๆนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยอาจจะไม่ได้เห็นกันก็คือกายภาพเนี่ยสามารถแนะนำเรื่องของสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของผู้ป่วยได้เหมือนกันว่า ผู้ป่วยเนี่ยในสภาวะตรงนี้จำเป็นที่จะต้องอาจต้องมีราวจับเวลาลุกจาก โถหรือว่ามี ที่ลาดชันนะครับเพื่อที่จะเข็นวีลแชร์ขึ้นบ้านอะไรประมาณนี้ครับผม
รายละเอียดเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูฝึกใหม่เลยค่ะยืนเดินนั่งนะคะนะคะฝึกให้สามารถช่วยเหลือตัวเองกลับมาให้ได้มากที่สุดจนกระทั่งหายนะคะนอกจากนั้นเนี่ย นักกายภาพยังต้องมานั่งมาฝึกแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการดูแลผู้ป่วยอีกด้วยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยค่ะที่เราได้มาพูดคุยกันเนี่ยถือว่าเป็นการบูรณาการที่ทำให้หลายๆคนหรือญาติผู้ป่วยมีความหวังนะคะการเป็นสโตรกไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเจ็บป่วยไปตลอดชีวิตนะคะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องติดเตียงนะคะอย่างที่คุณหมอเบิร์ตบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหายแต่ต้องมาฟื้นฟูนะคะดังนั้นเนี่ย ช่วงท้ายนี้นะคะก็ขอบอกว่าไม่ว่าจะจะทีมแพทย์หรือสหวิชาชีพมีความพร้อมและเก่งอย่างไรคนที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้ป่วยเองนะคะที่จะต้องมีกำลังใจแล้วก็ได้รับกำลังใจจากครอบครัวด้วยแล้วก็สอดคล้องให้ความร่วมมือกับทีมแพทย์นะคะเพื่อที่จะหายแล้วก็มีสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะหวังว่า เสวนาวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยว คุณหมอรอสักครู่นะคะวันนี้เราอยากจะได้รับความคิดเห็นจากอาม่าแต๋วนะคะ อาม่าแต๋วอยู่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ มาพบกับเรียกได้ว่าดาราเบอร์ใหญ่ของเราเลยนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านน่าจะรอพบกันอยู่ในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทีมงานค่ะ
ตามหาอาม่าค่ะ
อาม่าไปไหนแล้วคะ มีใครมองเห็นอาม่าไหมคะ เอาละค่ะ แน่นอนว่า แน่นอนว่านะคะหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาที่นี่ไม่ได้มาเจอพวกเราสองคนไม่ได้มาเจอทีมแพทย์
ค่ะ
มีบางคนบอกว่าเป็น เอฟ ซี อาม่า
ค่ะ
จากหลานม่านี่มีใครเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี อาม่าบ้างไหมคะ มีใครเป็น เอฟ ซี ไหมคะยกมือหน่อย โอ้เยอะมากเอาละค่ะในช่วงนี้ค่ะ
เอฟ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับยายแต๋วอุสาจากภาพยนตร์หลานม่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> อาจจะขออนุญาตยืนนะคะ คุณยายแต๋วคะมาที่นี่เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งที่สองค่ะ
อ๋อครั้งที่สองแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่หนูเห็นใน Facebook ด้วย มาอัดรายการไป เป็นยังไงบ้างคะ First impression มาถึงครั้งแรกรู้สึกอย่างไรกับที่ พี ซี เอ็น Senior Complex คะ
ก็ ดูแล้วก็ถ้าถ้าพูดถึงถ้าคนป่วยมาอยู่ตรงนี้ โอกาสที่จะหายเร็วก็มี ดีขึ้นแล้วก็คือบรรยากาศนะคะดีมากเลยด้านหลังนะ
ค่ะ
มีสระน้ำมีที่เดินเล่น นะคะหลายๆอย่างแล้วก็มาดูห้องห้องที่ยังไม่เสร็จตอนนั้นยังไม่เสร็จดีมีห้องสันทนาการมีห้องอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่า ถ้า ผู้สูงอายุนะคะ ได้มาอยู่ตรงเนี้ย ก็คงจะมีความสุข ดีกว่าอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะนอนติดเตียงหรือเปล่าก็ไม่ทราบมาได้ตรงนี้ได้
เพราะ ใช่ เพราะว่าเราก็จะมีเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยไปเยี่ยมชม เอ่อสำหรับกิจกรรมโซนต่างๆมา เป็นอย่างไรบ้างคะ ถึงนวัตกรรมที่เราได้ไปเจอมาเนี่ยแต่คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ไหม หรือว่าจะส่งผลอย่างไรกับเราบ้างคะ
ค่ะ มันไฮเทคมากเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างตรวจสุขภาพก็แค่เอามือแปะวาง แล้วก็แปะตรงนี้นิดเดียวก็ทางนู้นเขากดกดอะไรไม่ทราบเขาก็จะรู้หมดเลยว่าอ้าวตอนนี้เรา อ่า ไตเป็นยังไง ไอนอนหลับเป็นยังไงอะไรต่ออะไรซึ่งซึ่งดีกว่าที่เราจะไป หาหมอเป็นวันๆตรวจ ค่ะ
ค่ะ ก็จะช่วยเขาเรียกว่าจะช่วยเรื่องการตรวจเนี่ยให้มีผลที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทั้งคุณหมอก็ดี ผู้ป่วยก็ดีญาติก็ดีนะคะ ก็จะมีความมั่นใจในเรื่องของการลงรายละเอียดว่าร่างกายของเราเป็นยั่งไงผลออกมาตรงไปตรงมามากแค่ไหน
ค่ะ ใช
แล้วก็อีก
แล้วบางบางบางที่ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แค่เราแบบเราสแกนนิ้วมือ ผลมันก็จะออกมาใน ในกราฟให้เห็นแล้วก็เอาแผ่นเนี้ยไปให้หมอดูโดยที่หมอไม่ต้องตรวจก็ก็ดีค่ะ
ค่ะ อืม ถือ
ไม่เสียเวลา
ค่ะ อาม่าขาเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณหมอแล้วก็สหวิชาชีพได้พูดถึงการดูแลผู้ป่วยติดเตียง คุณม่าอาม่านั่งมองแล้วฟังอย่างละเอียดเมื่อกี้ขมวดคิ้วเลยค่ะอาม่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ถ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะถ้าคุณหมอได้ดูแลขนาดเนี้ย คนป่วยที่ติดเตียงเนี่ย โอกาสที่จะหายก็มีเยอะ เพราะว่าสันทนาการของคุณหมออย่าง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 บางทีบอกเป็นแผลกดทับเนี่ยถ้าเราอยู่ที่บ้านหรือก็หาเด็กมาดูแลอยู่ที่บ้านเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นมากก็จะเยอะขึ้นโอกาสที่เราจะเดินได้ก็ลำบากแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ มีทุกอย่างที่คอยดูแลเรา ช่วยเราได้ มากกว่าที่อื่นนะคะ ชอบค่ะชอบค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่อาม่าจะมาไหมคะ
ถ้ามีโอกาสแล้วก็ ก็อาจจะบอกลูกบอกว่ามาตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ดีกว่าอยู่คนเดียวคนเดียวที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้แถวนี้เอ่อคือแถวแถวบ้านนะคะเขาบางคนเขาไม่สบายอย่างเงี้ยติดเตียงแก่แล้วก็เอาเด็กในศูนย์น่ะมาช่วยดู ซึ่งเราไปเห็นแล้วคือเด็กในศูนย์ก็เขาก็อาจจะมีความรู้ระดับหนึ่งที่คอยดูแลได้แต่ว่าราคาก็คงไม่ไม่ถูก
ค่ะ
แล้วถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยคือมีทั้งแพทย์มีทั้งพยาบาลมีทั้งอาหารแล้วก็คือทุกอย่างมันมันดีหมดนะคะแล้วก็ถ้าเดินได้ก็ในสวนด้วยไปเดินมาแล้วดีมากชอบต้นไม้มากเลยค่ะตรงนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแกแต่อุตสาหนะคะก็บอกว่าโอ้โหชื่นชอบที่นี่มากก็จะมีนะคะเป็นเรียกว่าเป็น community mall สำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะเลยนะคะรวมไปถึงค่ะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้นะคะมีทั้งสระน้ำมีสวนนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็จะมีทีมแพทย์พยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญสูงเลยที่จะมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งจริงก็ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันกรุงเทพเนาะรถติดมาก บางครั้งบางกรณีอยู่ที่บ้านมีพยาบาลไปดูแลก็จริงแต่เกิดเหตุอุบิเหตุขึ้นมา
ค่ะ
อาจจะไม่ทันท่วงทีแต่แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าปลอดภัยหายห่วงนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะยายแต่อุตสาขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับยายแต่อุตสาจากภาพยนตร์หลานมาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และขาดไม่ได้นะคะ ทีมแพทย์ของเราทั้ง สี่ ท่านค่ะขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับทีมแพทย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรรับเชิญคุณนิตยาชนัยสวรรค์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ